ยินดีต้อนรับสู่ อี พี ห้า นะครับผมเรากำลังซ่อม อาร์ สามสิบสี่ อยู่ อาร์ สามสิบสี่ คันนี้เป็นรถของพี่เติร์ดนะครับ ที่คนรู้จักกันดี ถ้าคนพอจำได้ช่วงหนึ่งของ Rest Area ครับผมจะมี อาร์ สามสิบสี่ คันหนึ่งที่ไป drift อยู่ที่นั่น drift จนทุกคนรู้จักเลยรู้จักกันทั้งประเทศเลย อาร์ สามสิบสี่ คันนี้นี่เอง นักแข่งของเรานี่ก็คือเจ้าของคันนี้นั่นเอง เขาจะมาเปลี่ยนท่อ ไอ ดี จากตอนแรกเป็น ไอ ดี ผ่า แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็น ไอ ดี Geddy ไอ ดี Geddy จะทำลมได้ดีกว่า นี่คือ ไอ ดี อาร์ บี ยี่สิบห้า ตัวเก่า เขาจะผ่าผ่าแล้วสร้างตรงนี้ขึ้นมาใหม่ เพราะว่า ไอ ดี อาร์ บี ยี่สิบห้า ตัวเก่ามันจะมีงวงเรื่องงวงออกมาตรงนี้พาดระหว่างเครื่อง ตอนนี้เขาเลยตัดทิ้งแล้วใส่เป็นลิ้นหน้าแทน มันถึงจุดสิ้นสุดของมันแล้ว เจ้าของยอมอัปเกรดมาแล้ว เราเลยเปลี่ยนจากทรงนี้เป็นทรง Geddy นี่คือ Geddy ส่วน ไอ ดี Geddy เนี่ยครับ ถ้าคนอยากรู้ว่าแรงแค่ไหนรีวิวเป็นยังไง ไปดูได้ที่รถ drift ของเราเจ้าเมกากอซิล่านั่นเลย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
อะไรตกใส่ตีกูวะ และตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนองศาลิ้นก่อนว่าลิ้นผีเสื้อตรงนี้ท่านี้มันไม่สามารถใส่ได้มันติดเราอาจจะต้องหมุนมันเปลี่ยนท่าให้มันอยู่อีกท่าหนึ่งมันจะได้ใส่แบตใส่กล่องฟิวได้ พอคันนี้ใส่ท่อ ไอ ดี เสร็จนะครับพรุ่งนี้เราจะแก้ท่อ ไอ ดี นิดนึงแล้วก็จูน แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายวันนี้ครับผมจะมี Honda City มาใส่เบรก NEXZTER อีกแล้วเป็นเบรกตัว หก pot ตัวเดียวกับ Honda Jazz ที่ใส่ไป จะออกมาเป็นสียังไงสวยแค่ไหน นี่เรากำลังเอารถมาลองเบรกใหม่นะครับ ใส่เบรกเสร็จแล้ว ให้เจ้าของรถลองกันเลยว่าผ้าเบรกหนึบไหม
ดูดเลยอะ
ดูดจานไหม
ดูดดูด ดูดแต่ไม่จึกที่แปดสิบ อืมอืมโอเคเลยอะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ใช้ได้ใช้ได้
และเราก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสนามนครชัยศรีเราจะมาเรียนทฤษฎีนะครับเรียนทฤษฎีของการ
นอน
นอนใช่การนอนไม่ทฤษฎีของ endurance นะฮะว่า circuit endurance เนี่ยก่อนจะแข่งขันเนี่ยเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างมีข้อบังคับอะไรบ้างมีกฎระเบียบอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัติตามก็ตอนบ่ายเราก็จะไปภาคปฏิบัติทั้ง slalom แล้วก็ตัว brake station Otee Garage เราขับรถ Toyota Altis นะครับผมตัว touring จะลง endurance สนามแรกสนามช้างสนามสองก็สนามช้างโอติลงแข่งเองนะครับผมพูดเลยว่ามันแน่นอนนะฮะโอ้แดดแม่งร้อนมากเลยวันนี้เราอยู่กับเทพบาส
ครับ สวัสดีครับ
อีกแล้วเทพบาสอีกแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันวันซ้อมของ Endurance แล้วก็ทีม NEXZTER เอช จี เค
เอช จี อะไรนะ
เอช จี เค เฮ้ย เอชจีอาร์
เอชจีอาร์ เออ
เอช จี อาร์ เอช จี อาร์
เออเอชจี
เอชจีอาร์
อาร์
โทษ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  ช่วงเช้าช่วงสิบโมงเนี่ยผมจะเข้าไปนั่งเรียนทฤษฎีก่อน
เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่ติจะตั้งใจเรียนหรือเปล่า
เก้าอี้มันน่านอนมากเหลือเกิน ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับลงลงทะเบียนเรียนแล้วครับผมวันนี้พร้อมเรียนมากเลยครับ สภาพไม่น่าพร้อมนะ วันนี้เรามาเรียน เรามี คู่มือการเรียนการสอน ไม่หรอกนอนเอามาหนุนแน่นอน ตอนนี้เราก็ได้เรียนภาคทฤษฎีเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปภาคปฏิบัติละข้างนอกแม่งโคตรร้อนเลยแล้วออกไปเราจะเจอกับ brake station กับ slalom ช่วงบ่ายๆเราจะเริ่มซ้อมแบบเต็มที่แล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน ส่วนในปีนี้นะครับ Otee Garage เราขับ Toyota Altis คันนี้ในการแข่งขันรายการ Endurance ทั้งสามสนามเลยขับกันสี่คนเดี๋ยวต้องไปลองดูว่ามันจะ work ไหมแล้วก็ตัวผมเองผมต้องปรับตัวยังไงบ้างก็ ติดตามติดตาม เราซ้อมเสร็จแล้วได้เวลามารีวิวผ้าเบรกตัวใหม่กันดีกว่าเป็น Racing Spec นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยของผ้าเบรก NEXZTER ผสมเนื้อเหล็กเข้าไปเหมาะกับการที่แบบเราใช้เบรกบ่อยๆใช้เบรกนานๆเหมือน Endurance นะฮะมาเราไปลองกัน หมดแล้วครับ อีเวนต์วันนี้ที่นครชัยศรีกับ เอช จี อาร์ Racing ตัวผมเองก็ได้ซ้อม circuit ของ Day วันเสร็จแล้วสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมตัวผมเองสำหรับปีนี้เราแข่ง circuit Endurance นะฮะครั้งต่อไปอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นบ้างก็ฝากติดตามพวกเราด้วยพวกเรา Street Garage by Lazy Monday ครับ เจอกัน